เชิญโยนของได้เลยจ้า
โอ้ จากน้ำอัดลมแค่ขวดเดียวเนี่ยมันกลายเป็นหลายขวดแบบนี้เลยเหรอจ๊ะ โอ้ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
มาจ้ะ เชิญคนต่อไปได้เลยจ้ะเพียงแค่ขว้างสิ่งของของคุณไปที่กำแพงนั่นแล้วกำแพงนี้ก็จะให้สิ่งของมากมายหลายเท่าคืนให้กับคุณ เชิญขว้างสิ่งของ ที่คุณอยากให้กำแพงทวีคูณได้เลยจ้า
ฉันอยากได้เสื้อผ้าสวยๆหลายๆชุดอะจ้ะ
เชิญจ้ะ
โห เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยอะ โหย โห เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยอะขอบใจนะจ๊ะขอบใจจริงๆจ้ะ
เชิญคนต่อไปได้เลยจ้า
สาธุ ขอทองก้อนใหญ่ๆนะจ๊ะ
เชิญปาเลยจ้า
เฮ้ย โห เฮ้ย โอ้โห ทอง โอ้ยทองก็เบ้อเร่อเลย เราจะรวยแล้วเว้ย ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
อ๋อ ถ้าสุดท้ายแล้ว เชิญได้เลยจ้า
คือ ตอนนี้ฉันเหลือข้าวทั้งหมดอยู่ในถุงเนี่ยจ้ะมันพอใช้ได้ไหมจ๊ะ
นี่คือข้าวสารทั้งหมดของเธอใช่ไหม งั้นเธอลองขว้างข้าวสารไปที่กำแพงนี้ดูสิ
สาธุ
อ่า
โห ข้าวสารเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบใจนะจ๊ะขอบใจจริงๆจ้ะ โห จะว่าไปข้าวสารในกระสอบนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ท่าทางเราจะกินคนเดียวไม่หมด อ๋อคิดออกแล้วเอาข้าวสารเนี่ยไปแบ่งให้คนอื่นกินบ้างดีกว่า เรียบร้อย แค่นี้เนี่ยพวกชาวบ้านก็น่าจะอิ่มกันสัก 2-3 วัน หุงข้าวก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเอาข้าวสารเนี่ยไปแจกชาวบ้าน ก่อไฟก่อนดีกว่า ข้าวสารไหมจ๊ะ ข้าวสารไหมจ๊ะพี่มีใครต้องการข้าวสารไหมจ๊ะฉันมีข้าวสารมาแจกนะจ๊ะ ข้าวสารไหมจ๊ะ มีใครต้องการข้าวสารไหมคะ
ทำอะไรของเธออะ อย่าบอกนะ ว่าเอาข้าวสารพวกนี้มาแจกอะ
ใช่ค่ะคุณเอาสักถุงไหมคะ
นี่เธอจะบ้าเหรอแหกตาดูบ้างสิฉันแต่งตัวดูดีขนาดเนี้ยจะให้มาเอาข้าวสารกระจอกกระจอกของเธอเนี่ยนะพูดไม่คิด
นั่นน่ะสิ เธอคิดว่า คนอย่างพวกฉันเนี่ยจะรับของกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอฮะ
เอาข้าวสารไหมคะ คุณนี่คุณทำอะไรอ่ะถ้าคุณไม่เอาก็ไม่มีใครว่าหรอกนะคะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
เธอนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยนะ แทนที่จะเอาของมีค่าไปขว้างเนี่ยให้ตัวเองสบายแต่กลับเอาแค่ข้าวสารเนี่ยนะกระจอกแถมยังไม่เจียมตัวอีกทำตัวเป็นคนดีมีน้ำใจเอาข้าวสารไปแจกทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่มีอันจะกินอยู่แล้ว
คนบ้าอะไร จนแล้วยังไม่เจียมกะลาหัวอีก โง่ชะมัดเลย
นั่นน่ะสิว่าแต่คุณจะไปไหนเหรอคะฉันขอไปด้วยคนสิอยู่ตรงนี้นานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหม็นสาบคนจนไปด้วย
คุณคะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือฉันปวดท้องนะจ๊ะ สงสัยจะหิวข้าว ตั้งแต่เมื่อวานฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยจ้ะ
เอ้ย ถ้างั้นคุณเอาข้าวสารนี่ไปหุงนะคะ ฉันว่าน่าจะพออยู่ได้ประมาณ2 วันเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
หิวข้าว
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
ไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย ทำไม ข้าวสารมันเพิ่มเยอะขึ้นขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย แต่ว่าเมื่อวานเราแจกชาวบ้านไปครึ่งกระสอบแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าข้าวสารกระสอบเนี้ยมันมีปาฏิหาริย์อ่ะ มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย ถ้างั้นเรายกไปทั้งกระสอบให้ชาวบ้านเขาตักเองดีกว่า กลัวว่าใส่ถุงจะไม่พอ ข้าวสารไหมจ๊ะ ข้าวสารจ้า ข้าวสารไหมคะ ข้าวสารไหมคะ ข้าวสารไหมจ๊ะ ข้าวสารจ้า ข้าวสารจ้า
ฉันขอข้าวสารหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยจ้า จ้า
ขอบใจมากนะจ๊ะ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถ้าไม่พอเนี่ยมาเอาเพิ่มได้นะจ๊ะ ข้าวสารจ้า ข้าวสาร ข้าวสารจ้า
เธอดูนั่นสิ มันคิดว่ามันเป็นใครกัน ถึงได้มายืนแจกข้าวสารแบบนี้
นั่นน่ะสิ นางนั่นมันคนเมื่อวานนี่
ดูมันสิ แทนที่จะขว้างเงินขว้างทอง แต่มันกลับขว้างข้าวสาร แบบนี้เนี่ย ถ้าไม่เรียกว่าโง่จะให้เรียกว่าอะไร
<laughs>
ข้าวสารจ้า วันนี้มีไข่ด้วยนะจ๊ะปลากระป๋องด้วยจ้า ข้าวสารจ้า ข้าวสารไหมจ๊ะ มีไข่ด้วยนะจ๊ะพี่ อ้าว เป็นไงบ้างจ๊ะ
สบายดีจ้า เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลย คอยแจกข้าวแจกของให้กับชาวบ้านแถวนี้ จนทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คนเรามีเนี่ยก็ต้องรู้จักแบ่งปันกันบ้าง
ยังไงฉันก็ขอบใจเธอมากนะ ที่อุตส่าห์ช่วยเหลือพวกเราอ่ะ
นี่จ้ะ เอาไข่ด้วยไหมจ๊ะ
จ้ะ ขอบใจจ้า
เออฉันขอข้าวหน่อยได้ไหมอะยังพอมีข้าวเหลืออยู่ไหมจ๊ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณสองคนนะคะ ผ่านไปแค่ปีเดียวทำไมถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้อะ
ที่พวกเราเป็นแบบนี้ เพราะว่าพวกเราใช้เงินฟุ่มเฟือยจ้ะ ก็เลยตกอยู่ในสภาพแบบนี้
นี่จ้ะ พอไหมจ๊ะ
เออ
ถ้าไม่พอเนี่ยมาเอาเพิ่มพรุ่งนี้ก็ได้นะจ๊ะ ฉันมาแจกทุกวันเลยจ้ะ
เออ พอจ้ะพอ ฉันขอบใจเธอมากนะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยที่เคยพูดจาไม่ดีกับเธอไว้อะ
ใช่จ้ะฉันด้วยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะ
เอาเป็นว่างั้นพวกฉันขอตัวก่อนนะ
จ้ะ
โอ้ยหิวอะ
มากันแล้วเหรอจ๊ะ นี่จ้ะ มาเอาข้าวไปจ้ะ
พวกเราขอบใจเธอมากนะ ที่เธอคอยช่วยเหลือพวกเราตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาทำให้พวกเราไม่ต้องอดอยาก แล้วก็กลับมาสุขภาพแข็งแรงอีกครั้ง
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ ฉันเต็มใจช่วย
นี่คุณมากับฉันหน่อยสิ ฉันมีอะไรให้คุณด้วย
อะไรเหรอจ๊ะ
ไปเถอะจ้า
นี่มันอะไรกันอะทุกคนพาฉันมาที่บ้านหลังนี้ทำไมอะ
บ้านหลังเนี้ย ฉันกับชาวบ้านช่วยกันสร้างเพื่อตอบแทนเธอ ที่เธอช่วยเหลือพวกเราให้ได้กินอิ่ม และมีชีวิตที่ดีตลอดเวลาที่ผ่านมานะจ๊ะ
โหไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย ทุกสิ่งที่ฉันทำอะฉันก็แค่อยากให้ทุกคนที่ลำบากเหมือนฉันเนี่ยได้กินอิ่มนอนหลับแล้วก็จะได้มีแรงขึ้นไปทำงานนี่จ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
และนี่คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจให้เธอนะ
ขอบใจนะจ๊ะ
การแบ่งปันน้ำใจให้คนอื่นนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยสักแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ดีกว่าเก็บไว้กับตัวเอง